สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยสังเกตไหมครับว่าคำที่เราพูดกับตัวเองในแต่ละวัน มันมีพลังมากแค่ไหน บางคำแค่หลุดออกมาเบาๆกับตัวเอง กลับทำให้เรารู้สึกแย่ไปทั้งวัน ในขณะที่บางคำแม้จะเรียบง่าย แต่มันกลับปลุกพลังบางอย่างในตัวเราให้ลุกขึ้นสู้ต่อได้ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจเรื่องง่ายๆ แต่ทรงพลังเรื่องหนึ่งครับ คือคำที่เราพูดกับตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าแค่เปลี่ยนคำสมองก็เปลี่ยน แล้วชีวิตก็เปลี่ยน Part หนึ่งคำพูดคือคำสั่งให้สมองทำงาน นักวิทยาศาสตร์ด้านสมองบอกว่า สมองของเราไม่ได้แยกแยะว่า ความคิดหรือคำพูดมาจากใคร มันจะเชื่อทันทีว่า ถ้าคุณพูดนั่นคือความจริง เช่น ถ้าคุณพูดว่า ฉันโง่มากเลย ทำไมทำอะไรผิดอีกแล้ว สมองจะเริ่มสั่งการให้คุณรู้สึกผิด มองหาข้อผิดพลาด และสุดท้ายคุณจะหลุดเข้าไปในวงจรความคิดลบ ตรงกันข้าม ถ้าคุณพูดว่า โอเค ผิดพลาดก็เรียนรู้ได้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะดีกว่านี้ สมองจะเปิดโหมดเรียนรู้ทันที มันจะเริ่มมองหาวิธีแก้ไข แทนการด่าตัวเอง Part สอง ตัวอย่างคำพูดที่เปลี่ยนสมองได้ ลองสังเกตคำพูดเหล่านี้ครับ แล้วลองเปลี่ยนดูคำพูดเดิมกับคำพูดใหม่ที่ช่วยคุณมากกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก เป็น ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังเรียนรู้ ทุกอย่างแย่ไปหมด เป็น ตอนนี้มันยาก แต่ฉันจะผ่านไปได้ ฉันไม่มีค่าอะไรเลย เป็น ฉันกำลังค้นหาคุณค่าในตัวเองอยู่ ไม่ไหวแล้วเป็น ขอพักแล้วลุยต่อ การเปลี่ยนคำไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกมุมมองที่ช่วยให้เราไปต่อได้ Part สาม เทคนิคฝึกพูดกับตัวเองแบบสร้างพลัง พูดกับตัวเองเหมือนพูดกับเพื่อนที่คุณรัก ถ้าคุณไม่พูดแรงๆกับเพื่อน อย่าพูดแรงๆกับตัวเอง ใช้ประโยค ฉันกำลัง แทนคำว่า ฉันเป็น เช่น ไม่ใช่ ฉันขี้แพ้ แต่เป็น ฉันกำลังเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ ทบทวนคำพูดทุกคืนก่อนนอน ให้เขียนลงสามบรรทัดว่า วันนี้คุณพูดดีกับตัวเองตรงไหน แล้วขอบคุณตัวเองก่อนนอน คำพูดของเราคือพลังที่เปลี่ยนสมองได้จริง และเมื่อสมองเปลี่ยน วิธีคิดของเราก็เปลี่ยน สุดท้ายชีวิตเราก็เปลี่ยน วันนี้ลองเริ่มต้นแค่ทีละคำ พูดดีกับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีแรงสร้างได้ทุกวัน เพราะคุณมีค่าจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า